ก็ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้นะ พอดี เรา จอง เปลี่ยนใหม่ก็คือ เป็นโนบริเบสึรอบ เที่ยง10 นาที เพราะเราจะไป Lake Toya จริงๆเราจองไว้รอบ บ่ายโมงกว่าแต่พอดีเราทำอะไรเสร็จเร็วที่โนบริเบสึเราก็เลยไปได้ไวกว่าเดิม เพราะตอนนี้เราก็รออยู่ ก็รถไฟมาเที่ยง10ตอนนี้ก็รออยู่แล้วเราก็ไปลง Lake Toya เราไปเจอกันที่ Lake Toya ผมเชื่อว่าหลายคนนะ ที่มานอนโนบริเบสึเนี่ย ประสบปัญหาเนี่ย sorry sorry กับการแบกกระเป๋าขึ้นสถานี ไอ้เชี่ยแม่งไม่มีลิฟต์สถานีเนี่ยคือ ถ้าใครแม่งมานอนที่นี่นะเนี่ย ชะตากรรมเดียวกันหมด แต่เขาก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยยกนะแต่ผมว่าถ้าแข็งแรงอ่ะ คือมึงมาเที่ยวได้อ่ะไอ้เหี้ยมึงยกเองเถอะ อย่าไปลำบากเขาเลยเนี่ย โอ้ คือมันเป็นปัญหาโลกแตกของการแบกกระเป๋า คือจะนอนสถานีเนี้ยก็ตามนั้นอะ แลกกับการที่ ต้องแบกกระเป๋าเองอะผมบอกเลยว่าชีพหาย แต่กระเป๋าหนักๆนะเนี่ย เรียบร้อย <laughs> ยำฉา แล้วก็เดี๋ยวไปโทยะ อันนี้เที่ยง10อากาศโคตรสดชื่นนะหายใจแบบเต็มปอดนะ <sighs> มาเที่ยวญี่ปุ่นนะ ซื้อพวกพาร์ทคุ้ม นั่งรถไฟกระจุยกระจาย เดี๋ยวเรารอรถไฟมาดีกว่า อีกแป๊บเดียวก็มาแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีโทยะแล้วนะทุกคน นี่ดูป้าย ยินดีต้อนรับ JR โทยะ Station เราลงมาจากโนบริเบสึเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไป Lake Toya โอ้โหแดดโคตรแรงเลยแม่ง ร้อนนะเนี่ยเอาจริงๆอ่ะ มันก็อากาศเย็นปนร้อนอ่ะเพราะแดดมันออกอ่ะมันก็เลยร้อนอ่ะ แต่เราจะนั่งบัส ไป Lake Toya Tourism ก็คือจุดหมายเดียวกันแหละ น่าจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย แต่คนมันเยอะ ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะไป เราไปกันต่อ let's go ก็คันนี้นะทุกคน บัสเขียว เมื่อกี้ผมมาถามให้ความชัวร์ก็คือ เราจะ ไปลงที่ โตยาโกออนเซ็น Bus Terminal นะ จริงๆรถมันออกน่าจะ บ่ายโมง 5 นาที จากนี่ไป25 นาทีไม่นานแป๊บเดียว แต่ว่าเราขึ้นเลยไง ก็พอเรานั่งบัสมาจากสถานี JR โทยะนะมันก็จะมาลงตรงเนี้ย โตยาโกออนเซ็น Bus Terminal นะนี่บัสเขียวเนี่ยโดแนนบัสค่ารถ340 เยน เวลา จะกลับไปที่โทยะ Station ก็มาขึ้นที่นี่เหมือนเดิม แค่นั้นเองง่ายๆ easy ลงตรงไหนกลับทางนั้น แค่นั้นเอง ไม่ยาก เดี๋ยวเราก็ไปเดินเตะๆแถวนี้แหละ สวยๆเมื่อกี้ดูวิวแล้วไป โอ้โทยะ หนาวนะ พยากรณ์ว่าหิมะจะตก เดี๋ยวเราจะไปที่ทะเลสาบ Lake Toya เดินไปไหนไม่รู้เดินไปเรื่อย อยู่ที่นี่นานหน่อยเพราะว่าเราจอง รถไฟกลับฮาโกดาเตะรอบสุดท้ายเลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาให้ทันนะ เพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะน้อยอ่ะ อ๋อนั่นไงทะเลสาบโทยะ ทางม้าลายน้อยแท้ <laughs> ให้ดู โอ้ในทางเดินไปสวยอยู่นะ <sighs> สดชื่น จะกี่ครั้งก็ต้องมาหน้า winter เท่านั้นญี่ปุ่น มันสูดอากาศแบบเต็มปอดอะ ดู โทยะ โอ้ อากาศโคตรดีเลยที่ Lake Toya แต่มองไม่เห็นไอ้ภูเขาชื่ออะไรนะ ที่อยู่ตรงนิเซโกะที่มันเหมือนฟูจิอะ เนี่ย ขาวโพลน พยากรณ์อากาศว่าบ่าย 2หิมะจะลงนะแต่ก็ครึ้มๆมา อาจจะลงเนี่ยให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีงามมากเล็ก โทยะ เนี่ยถ้าฟ้าเปิดตรงนู้นนะ จะเห็นไอ้ภูเขาที่มัน เหมือนที่ฟูจิอะ ภูเขาอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วที่มันอยู่ที่นิเซโกะแต่ตรงนั้นหิมะน่าตกมั้ง แล้วก็มันมีล่องเรือนะแต่เรือน่าจะออกไปแล้วมั้ง เห็นโยออกอยู่ไกลๆนู่น ลมแรงนะ หนาว ต้องใช้คำว่าโคตรหนาวอะ แต่ชุดเราเอาอยู่ เดินเล่นไปดีกว่า เดินไปเรื่อยๆเผื่อมีอะไรน่าสนใจ ที่น่าสนใจก็คือนี่แหละทะเลสาบ ดูวิวภูเขา แต่เสียดายฟ้ามันปิดก็เลยมองไม่เห็นภูเขาที่ มันเหมือนภูเขาไฟฟูจิที่นิเซโกะ วันนี้ถือว่าทำเวลาได้ดีเพราะว่าเราอยู่กันที่หุบเขาลกแป๊บเดียวไม่ค่อยมีอะไร ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปไม่นาน ดีเราไม่เสียเวลาเลยเรามีเวลาเที่ยวเพิ่มอีก เกือบ2 ชั่วโมงเลยนะจากเดิมที่เราจะต้อง มาช้ากว่านี้ ก็ถือว่าดีไป เนี่ยถ้าเดินตรงนี้มันจะ เดินยาก ถ้ารองเท้าเอาอยู่ก็เดินสบายหน่อย แต่ให้ดีไปเดินข้างบนดีกว่า